สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานกีฬานั่นเองค่ะ เป็นงานเสื้อทีมฟุตบอลนะคะ มาจากทีมคลังทองนั่นเองนะคะ ลายเสื้อสวยมากนะคะ สำหรับสีที่เห็นตอนนี้นะคะ สีจริงคือสีเขียวนะคะ สีเขียวแต่ในกล้องอาจจะดูเข้มไปนิดนึง สีจริงจะเป็นเขียวที่ เหมือนเขียวทหารหน่อยนะคะ เป็นเขียวทหาร แล้วก็เป็นสีเขียวแล้วก็สีทองนั่นเองค่ะ เหลืองทองนะคะ สวยมากค่ะ สวยทั้งสองสีเลย แล้วก็ลายเสื้อก็สวยมากนะคะ เพราะว่าโทนสีที่เห็นนะคะ เหมือนว่าจะเป็นสีเขียวเล่นกับขาวนะคะ แต่จริงๆในพื้นเสื้อที่เป็นสีขาวนะคะ เรามีการไล่กราฟิกเป็นสีทองให้ด้วย ทำให้เสื้อดูมีมิติมากขึ้นนะคะ สีสันดูเท่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สำหรับงานเสื้อนะคะ ให้ให้ดูสองตัวนี้นะคะ ที่เป็นสีเขียวหันหน้ากับหันหลังนะคะ พอเราเอาเสื้อมาชนกันค่ะ จะเห็นเป็นแนวแบบนี้นะคะ เห็นเป็นแนวเฉียงๆแบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นมิติของเสื้อที่สวยมาก ยิ่งเวลานักเตะนะคะ ยืนใกล้ๆกันนะคะ ถ้าหันหน้าไปทางเดียวกัน ถ้าหันหน้าไปทางเดียวกันเหมือนสีเหลืองกับสีเขียวนะ เสื้อก็จะเอียงไปทางนี้ค่ะ เอียงไปทางนี้ แต่ถ้าหันหันหน้าคนนึงหันหลังคนนึงเสื้อก็จะเอียงเป็นแบบนี้นะคะ ก็เอ่อเวลาถ่ายรูปนะคะ ก็จะเท่มากขึ้นอยู่ที่ลูกอยู่ที่ลูกค้าดีไซน์เสื้อนะคะ ว่าชอบแบบไหนแล้วก็อยากได้ความเท่แบบไหนนะคะ รวมไปถึงกราฟิกแล้วก็สีสันงานเสื้อ เดี๋ยวเราเข้าไปดูลายเสื้อกันใกล้ๆกันค่ะ สำหรับงานเสื้อวันนี้นะคะ เป็นงานเสื้อคอวีค่ะ มีความเท่ตั้งแต่คอเสื้อเลย คอเสื้อนะคะ ลูกค้าเลือกมิติเป็นสองสีเลยค่ะ ก็คือทั้งสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะ แต่จะเป็นโทนสีที่คุมโทนกับสีเดียวกับตัวเสื้อนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์นักเตะค่ะ เบอร์นักเตะอยู่ด้านอกด้านขวานะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ทีมนะคะ สวยมากนะคะ คลังทองนั่นเองค่ะ โลโก้ก็จะเป็นรูปเหมือนมังกรนะคะ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ ก็สามารถใส่ไว้ที่ตัวเสื้อได้ค่ะ แล้วก็ลายเสื้อนะคะที่เห็นไม่ได้เป็นสีพื้นนะคะ งานลายเสื้อจะมีมิติของเสื้อนะคะ มีสีเขียวเข้มเขียวอ่อนเพิ่มเข้ามานะคะ ทำให้เสื้อดูสวยแล้วก็เท่มากขึ้นค่ะ ทั้งสีเขียวและสีทองนะคะ โทนสีเสื้อจะเท่มาก สีนี้เจอน้อยนะคะ ยังไม่ค่อยเจอลูกค้าสั่งเท่าไหร่นะคะ สีนี้ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ สีเขียวนะคะ แล้วก็สีทอง สีทองก็สวยมากนะคะ เป็นทองเหลือง เหลืองทองนะคะ แล้วก็เขาจะเหมือนแบบว่าเงาเงาวิ้งวิ้งเหมือนมีมิติมากขึ้น เพราะว่างานโทนสีทองนะคะ พอเรามีการเล่นไล่แถบสีนะคะ แล้วก็มี ทอง ทองอ่อน ทองเข้มสลับโทนเหลืองอะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เสื้อดูมีมิติมากขึ้น อันนี้คือด้านหน้านะคะ เทียบให้ดูระหว่างสีเขียวและสีทองนะคะ เริ่มตั้งแต่คอเสื้อนะคะ คอเสื้อจะสามารถใส่สปอนเซอร์นะคะ ใส่ข้อความที่ตรงบริเวณบ่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือความเท่ของงานเสื้อนะคะ แล้วก็คอเสื้อค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ อย่างของทีมคลังทองนะคะ ก็เลือกคอเสื้อความเท่มาตั้งแต่คอเสื้อเลย อย่างเมื่อกี้ที่ดูไปตอนแรกนะคะ จะเป็น เขียวกับขาว สำหรับตัวสีทองนะคะ ก็จะเป็นคอสีทองแล้วก็สีขาวนะคะ สวยมากนะคะ ลายเสื้อที่เห็นนะคะ เป็นลายกราฟิกพิมพ์ลงไปบนผ้านะคะ ลายนี้ก็จะไม่ได้ซ้ำใคร ก็จะเป็นของทีมที่ลูกค้าเลือกมานั่นเองค่ะ ส่วนโลโก้และก็สปอนเซอร์ทั้งหมดนะคะ สามารถซักได้รีดได้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะสีจะหลุดจะลอกหรือเปล่านะคะ เพราะเป็นงานพิมพ์ลงไปทำให้งานเสื้อนะคะ ละเอียดมาก คมชัดมาก แล้วก็มีมิติมากนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ให้ดูนะคะ ตำแหน่งแขนเสื้อ แขนเสื้อจะมีงานเล่นขอบตัดขอบด้วยนะคะ ถ้าเป็นสีทองนะคะ ตัดขอบสีทอง ถ้าเป็นสีเขียวตัดขอบสีเขียวนะคะ ส่วนแขนเสื้ออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีล้วนของตัวเองเลยค่ะ ส่วนด้านหลังตัวเสื้อนะคะ มาดูที่ด้านหลังนะคะ ตามที่บอกนะคะว่าพอยืนพอสองคนยืนคู่กันลายเสื้อจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือความเท่ของงานเสื้อนะคะ ด้านหลังค่ะ ใส่ชื่อทีมค่ะ คลังทองนะคะ มีเบอร์นักเตะค่ะ ใส่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ และด้านล่างคุณเอิร์ธนะคะ ก็จะเป็นชื่อของเจ้าของเสื้อนั่นเอง ส่วนด้านล่างสุดนะคะ ก็คือสปอนเซอร์ค่ะ แล้วก็ลูกค้าขอใส่เป็นสนามศุภ ดอท คอม ของเราด้วยก็ยินดีมากๆนะคะ ใส่ได้ค่ะ แล้วก็แขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อ แขนเสื้ออยู่ที่ความชอบเช่นกันค่ะ สามารถใส่ตามชอบได้นะคะ อย่างข้างนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นโลโก้ของสนามศุภของเรานั่นเองนะคะ โลโก้ร้านนะคะ ก็ขอบคุณที่ใส่เข้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของ เดี๋ยวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อ๋อ ของ Blue Mountain นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ Coffee กาแฟนะคะ Blue Mountain ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากได้เสื้อทีมสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถสั่งมาได้ค่ะ ยินดีมากๆเลย ทางร้านพร้อมทำแบบให้ดูได้นะคะ ก่อนผลิต แต่ก็ชอบแบบไหนก็มาคุยกันก่อนได้ค่ะ ยินดีมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวลูกค้า เดี๋ยวอัดคลิปให้นะคะ เดี๋ยวลูกค้ามารับงานเสื้อที่ร้านเลย พิกัดร้านนะคะ หาไม่ยากค่ะ พิกัดอยู่ที่สนามหลวงสองนะคะ ก็มากันได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะฝากกดไลค์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้งานรีวิวสวยๆ หรือว่าอยากเห็นแบบเสื้อของตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้ของทีมงานคลังทองนะคะ ใส่รวมกันแล้วยังไงเดี๋ยวขอภาพรีวิวรวมทีมนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้มามาโพสที่เพจนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างงานแล้วกันนะคะ ว่าสีแบบนี้โทนแบบนี้ลายแบบนี้ใครชอบบ้างนะคะ ก็มาแบ่งปันไอเดียงานเสื้อกีฬากันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ